สวัสดี วันนี้เราขอเข้าเรื่องเลยละกันนะ คือวันนี้เรามีปรินเตอร์สำหรับปริ้น QR code ลงในบรรจุภัณฑ์มานำเสนอ มันก็คือตัวนี้นี่เอง แล้วกล่องที่ได้เนี่ย เราขอ confirm ว่ามันโคตรแข็งแรงอะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ก็คือเปิดขึ้นมาเนี่ย packaging นี่คือแบบโคตรดูดีอะทุกคน มันก็จะมีตัวเครื่องนะ แล้วก็อุปกรณ์ แล้วก็ที่ทำความสะอาด อันนี้ก็คือเครื่องปริ้นนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันทำงานยังไง แล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองปริ้น QR code ลงในกระดาษให้ดูก่อนว่ามันทำได้ไหมแล้วมันสะดวกไหม โอเค อันนี้เราทำมาไว้หมดแล้วนะ อันนี้เป็นโลโก้ ส่วนอันนี้เป็น text แล้วก็อันนี้เป็น QR code แล้วเรามากดตรงเริ่มพิมพ์นะประมาณวิหนึ่ง นี่หนึ่ง มีเสียงแล้ว แล้วเราก็แนบลงไปในกระดาษ แล้วกดปุ่มตึ๊ก แล้วก็ลากเลย เราก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันว่ามันแบบโคตรง่าย ซึ่งเราว่ามันสะดวกมากเลยนะสำหรับคนที่แบบ ทำงาน SME ขนาดเล็กหรือว่าทำงานโฮมเมดอะไรแบบนี้แค่ใช้เวลาทำแบบเนี่ยคุณได้แบบ ไวมาก แล้วก็ ชัดเจน รู้สึกว่าเราอ่านออกแล้วก็ ไม่เลอะด้วย นี่เห็นไหม แล้วก็หมึกที่พิมพ์มาเนี่ย มันกันน้ำนะ แบบเวลาโดนน้ำก็คือมันจะไม่จางแล้วก็ไม่ลอกด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าที่เขาเคลมว่ามันกันน้ำมันจะกันได้จริงไหม เดี๋ยวเรามาลองทำแบบเรียวๆกัน เทลงไปเลยนะแบบเยอะๆชุ่มๆฉ่ำๆ นี่ ขออนุญาตถูนะฮะ เฮ้ย โคตรดี ถือว่า work เดี๋ยวเราจะมาลอง test print ลงบนกล่องดูว่ามันใช้งานได้จริงไหม มา เริ่ม สิ่งที่เราคาดหวังเนี่ย เราว่ามันโอเค แล้วก็คมชัดมาก แต่ว่าเราอยากรู้ว่าถ้าสมมติเนี่ย กล่องอ่ะมันอาจจะยังเบาไป เราลองพิมพ์ลงมาในเทปใสดูว่ามันจะยังคมชัดเหมือนที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า มา เทปใสเลย มา มันจะมีรอยผ่าใช่ไหม แล้วก็ทำแค่อย่าให้เกินรอยผ่า นี่ ยิ่งแบบใสอ่ะ ภาพมันยังแบบดูสวยกว่าเป็นกล่องธรรมดาอีกอะบนกล่องอะเทปใสดูน่ารักแล้วก็ pigment แน่น สวยเลย เราชอบนะ เรารู้สึกว่ามันสะดวกสบายมาก พอมันอยู่บนเทปใสอะทุกคน จากที่เราคิดว่ามันแบบมันอาจจะไม่ติดอะแต่มันกลับแบบ ชัดแจ๋วมากอะโดยเฉพาะ QR code อะแต่เราขอลอง challenge ที่มันยากกว่านี้ ว่าถ้าเป็น product อื่นเนี่ย มันจะทำได้ไหม ต่อไปเราขอลองเป็นขวดแบบนี้ ที่เป็นทรงกระบอก มันอาจจะดูยากหน่อย แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามี อุปกรณ์สำหรับทำแบบนี้ ซึ่งมันจะได้ทำง่ายขึ้น นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะทำได้ไหมวางไว้แบบนี้ แล้วก็ ทำให้ชิดเลย แล้วก็นี่ แล้วก็ดึงเหล็กออกมา โอเค ซึ่งมันทำได้นะ แล้วก็ชัดด้วย เราอยากให้ทุกคนมองเห็นภาพได้มากกว่านี้อีก เราขอยกตัวอย่างเป็น SME แบบ Homemade โอเค อย่างเราเนี่ยอยากทำคุกกี้ขาย เราขอใช้ Product เป็นคุกกี้ by น้องเล แต่ว่าคุกกี้เนี่ยมันจะต้องมีการเขียนวันผลิตใช่ไหม ซึ่งมันจะเสียเวลา แต่ว่าเราอะสามารถที่จะทำโดยใช้เจ้าเครื่องตัวเนี้ยทำได้เลย ซึ่งมันสะดวกมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมี QR code ซึ่ง เราสามารถใส่ลงไปในหลังวันที่เราผลิตได้ ซึ่ง QR code ตัวนี้เนี่ย คือเราแค่สแกนลงไปเนี่ย ก็สามารถที่จะลิงก์เข้ากับข้อมูลที่เป็น product ของเราได้โดยตรงเลย ซึ่งเรามองว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับเราอะเป็นเราเราซื้อ ถ้าเราจะทำ SME หรือทำงาน homemade เพราะว่ามันประหยัดเวลา แล้วก็เหมาะกับยุคโซเชียลในสมัยนี้ด้วย ไปแล้ว